ใช้ปุ๋ยอะไรบำรุงพืชผัก ใส่ครั้งเดียว พืชผักงามเป็นเดือน และบำรุงต้นพืชให้สมบูรณ์และติดดอกออกผลขนาดนี้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่าน และ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาดูสูตรปุ๋ยง่ายๆ ใช้ครั้งเดียว พืชผักของเรางามเป็นเดือน และติดดอกออกผลจำนวนมากเลยครับ สูตรนี้นะครับไม่ต้องหมักใช้ได้เลย เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ ทุกท่านและหลายๆท่านนะครับ ที่ทำสวนจะรู้จักปุ๋ยสูตรนี้กันเลยครับ คือมูลสัตว์ตากแห้งหรือขี้วัวตากแห้งนะครับ ก่อนที่เราจะนำขี้วัวตากแห้งมาทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชนะครับ เราจะต้องนำไปตากให้แห้งก่อนนะครับ ประมาณ 7 วันนะครับ เราถึงจะนำมาทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ตากแห้งและนำมาบำรุงต้นพืชเลยนะครับ สูตรนี้หรือขี้วัวตากแห้งนะครับ จะทำให้ต้นพืชของเราเฉาตายได้ ในวันนี้นะครับ ผมจึงมาแนะนำสูตรขี้วัวตากแห้งนำมาบำรุงต้นพืช ใส่ครั้งเดียวอยู่ได้เป็นเดือนเลยครับ และทำให้ต้นพืชของเรางามแบบนี้เลยครับทำกันแบบง่ายๆนะครับ เราจะนำขี้วัวตากแห้งมาวางไว้ที่โคนต้นพืชแบบนี้เลยครับ เราวางไว้แบบนี้ทุกท่านอาจจะสงสัยนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเราวางขี้วัวตากแห้งไว้แบบนี้ ต้นพืชจะได้รับปุ๋ยอย่างไร เดี๋ยวดูกันนะครับ ถ้าเรานำขี้วัวตากแห้งนะครับ มาวางไว้ที่โคนต้นพืชแล้วนะครับ เราจะรดน้ำทุกๆวันแบบนี้นะครับ ขี้วัวตากแห้งหรือมูลสัตว์ตากแห้งนะครับ จะละลายลงดินและเป็นปุ๋ยให้กับต้นพืชของเรา เห็นไหมครับ ขี้วัวตากแห้งจะค่อยๆละลาย จะอยู่ได้เป็นเดือนเลยครับ เพื่อบำรุงต้นพืชของเราเห็นไหมครับ มูลสัตว์ตากแห้งหรือขี้วัวตากแห้งนี้นะครับ สามารถใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบ ไม้กินผล ไม้ยืนต้น แม้กระทั่งดอกไม้ประดับก็สามารถใช้ได้นะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเองด้วยครับ ในการใช้ขี้วัวตากแห้งหรือมูลสัตว์ตากแห้งแบบนี้นะครับ ใช้ได้กับพืชลงดินทุกชนิดเลยนะครับ และพืชที่อยู่ในกระถางทุกชนิดก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โดยการทำแบบนี้เลยครับ วางไว้ที่โคนต้นพืชแบบนี้เลยครับ และเราจะรดน้ำตามทุกๆวันเลยนะครับ ปุ๋ยสูตรนี้นะครับ หรือขี้วัวตากแห้ง จะค่อยๆละลายลงสู่พื้นดิน และต้นพืชของเราจะดูดซับธาตุอาหารจากขี้วัวตากแห้งนั่นเองครับ ขี้วัวตากแห้งหรือมูลสัตว์ตากแห้งแบบนี้นะครับ ใช้ได้กับพืชทุกระยะ พืชที่ติดดอกออกผลแบบนี้เห็นไหมครับ เราก็สามารถใช้ขี้วัวตากแห้งแบบนี้นะครับ ช่วยกระตุ้นดอกทำให้ต้นพืชของเราออกดอกไวขึ้น และติดผลไวขึ้นเลยครับนำไปกองไว้ที่โคนต้นพืชแบบนี้เลยครับ และเมื่อเรากองแล้วนะครับ เราควรรดน้ำตามทุกๆเช้าหรือตอนช่วงเย็นก็ได้ครับรดน้ำแบบนี้เลยครับ และทุกๆเดือนนะครับ เราสมควรจะต้องใส่ปุ๋ยมูลสัตว์แบบนี้หรือขี้วัวตากแห้ง มากองไว้ที่โคนต้นพืชอยู่เป็นประจำเลยนะครับ จะดีที่สุดช่วยให้ต้นพืชของเรางามไวขึ้นครับ อยากเร่งดอกต้นพืชนะครับ ลองใช้ขี้วัวตากแห้งแบบนี้เลยครับนำมากองไว้ที่โคนต้นพืชได้ทุกชนิดเลยครับ แล้วเรารดน้ำตามทุกๆวันได้ผลดีเลยครับ อีกไม่นานต้นพืชของเราจะติดดอกให้เราเห็น และได้ผลผลิตไวขึ้นครับ ต้นพืชงามหรือไม่งามนะครับ เมื่อเราใช้ปุ๋ยสูตรขี้วัวตากแห้งนะครับ ลองดูผลผลิตเห็นไหมครับ และผมจะพามาดูใต้ต้นพริกต้นนี้เลยครับ มีอะไรเห็นไหมครับ เป็นขี้วัวตากแห้ง เริ่มละลายจากก้อนใหญ่ๆนะครับ ละลายเหลือขนาดนี้แล้วครับ และเมื่อผ่านไป1เดือน เราจะต้องใส่ขี้วัวตากแห้งหรือมูลสัตว์ตากแห้งแบบนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ คือโรยไว้แบบนี้ครับ และเรานำน้ำมาราดหรือว่าลดเลยครับ และคลิปนี้ทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากปุ๋ยสูตรง่ายๆ คือขี้วัวตากแห้งหรือมูลสัตว์ตากแห้งนะครับนำมากองไว้ที่โคนต้นพืช เมื่อเรารดน้ำตามแล้วนะครับขี้วัวตากแห้งแบบนี้จะละลายลงสู่พื้นดิน ต้นพืชของเราจะดูดซับอาหารจากขี้วัวตากแห้งในพื้นดินนำมาบำรุงต้นครับ พืชกระถางเราก็สามารถใช้ขี้วัวตากแห้งนำมากองไว้ได้เลยครับ พืชที่กำลังเติบโตแบบนี้นะครับนำขี้วัวตากแห้งหรือมูลสัตว์ตากแห้งมากองไว้แล้วรดน้ำตามแบบนี้เลยครับ อีกไม่นานต้นพืชของเราจะงามมากเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมสูตรนี้ง่ายๆเลยครับนำขี้วัวตากแห้งมากองไว้ที่โคนต้นพืชแบบนี้เลยครับ และรดน้ำตามทุกๆวัน และในการใช้ขี้วัวตากแห้ง เราจะต้องนำมาใส่ไว้ที่โคนต้นพืชนะครับ ทุกๆ1เดือน ต้นพืชของเราจากไม่งามนะครับ ต่อไปจะติดดอกและออกผลให้เราเห็นอยู่เป็นประจำเลยครับ